เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเนี่ยข่ามาเรียบร้อยนะครับ หัวใหญ่มากเลยครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับเพื่อนๆสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับเพื่อนครับ อรุณสวัสดิ์ครับ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาขุดข่าครับ แล้วก็จะมาบอกวิธีตัดแต่งต้นข่ายังไงให้ข่า แตกหน่ออ่อนขึ้นนะครับ เพื่อได้กินตลอดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างยาวนานปลูกต้นเดียวให้ได้กินตลอด กินแบบนานๆเราทำยังไงนะครับ ครับสำหรับต้นข่าที่ผมปลูกไว้นี่ครับ ก็ปลูกไว้นานแล้วครับ น่าจะเป็น จะปีแล้วมั้งนะครับนี่ครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ครับ ผมก็จะมีวิธีการที่จะทำให้ ต้นข่าของผมเนี่ยแตกยอดอ่อนอยู่ตลอดเวลานะแตกหน่ออ่อนนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปทำอาหารเนาะ คือที่บ้านนี่ทำอาหารกินเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้มไก่ต้มปลา บางทีก็ทำหมูกระทะ นะครับ ก็จะใช้ข่าเนี่ยครับเป็นสมุนไพร ในการที่จะทำประกอบอาหารนะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ พวกเราชอบเอามา เป็นประกอบอาหารได้หลายเมนูอยู่แล้วนะครับรสมันจัดจ้านดีนะครับ ต้นข่า เป็นสมุนไพรชั้นดีครับ ดีต่อระบบทางเดินอาหาร ระบบลำไส้นะครับ ขับลม แก้ลมพิษอะไรเยอะแยะนะครับ ครับ อันนี้ก็คือนี่ครับมีแล้วครับ นี่ ต้นอ่อนนะครับหน่ออ่อนที่เริ่มแตกขึ้นมาแล้วครับ อันนี้คือ นี่หน่ออ่อนเริ่มแตกขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แล้วไล่ดูไปอีกมีไหมนะครับ อ๋อนี่ครับมีมาอีกแล้วครับนี่ครับเริ่มแตกขึ้นมาอีกแล้วครับ เริ่มแตกขึ้นมาอีกแล้ว นี่ตัดไปก็มีแล้วครับเพื่อนๆมีแล้วหน่อหนึ่งครับ ครับ นี่ วิธีดูแลของผมก็คือนะครับ ง่ายๆผมก็เอาแค่ ขี้วัวนะครับขี้วัวกับแกบนะครับ ครับก็เอามาคุมไว้คุม นี่ครับคุมเง่าของข่าไว้นะครับ ให้มันความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็รดน้ำเนาะ มันก็แสงแดดก็จะไม่สามารถไป อะไรได้ให้ทำให้มันเงามันชุ่มชื้นไว้นะครับ มันก็จะเสร็จแล้วก็ถ้าต้นไหนแก่ๆนะครับเพื่อนๆวิธีที่สองก็คือ ต้นไหนแก่ๆนี่ครับแบบนี้ ผมก็ตัดออกเลยครับนะครับ ตัดออก นะครับ ตัดแต่งต้นมันนะครับ นี่ก็เอามีดนะครับ ตัดเลยครับ นะครับ ก็ตัดออกไปเลยครับ เราก็ตัดทิ้งเลยครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ต้นไหนที่มัน คืออย่าพยายามให้มันโล่งๆนะครับให้มัน ต้นมันหนามากไม่ได้นะครับต้นนี้แก่เราก็ตัดทิ้งเลยครับ อากาศมันถ่ายเทด้วยนะครับ ครับมันจะได้เกิดหน่ออ่อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้เยอะเกินนะ ก็มันนะครับมันมาดูนะครับก็ตัดแต่งต้นนะครับ ครับ ครับแล้วก็รดน้ำครับง่ายๆครับง่ายๆครับอย่างนี้ครับก็จะมีข่ากินตลอดปีนะครับ อย่าลืมรดน้ำนะครับรดน้ำให้ใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ มันแวะมาขุดไปกินนะครับขุดไปกินนะครับ ทำอาหารกินเองนะครับที่บ้าน สมุนไพรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขุดดูให้หน่อยครับให้ดูนิดนึงนะครับนะเพื่อนเนาะ ขุดให้ขุดดูนิดนึงนะครับ จะหาว่ามันขาวเป็นหน่ออ่อนจริงหรือเปล่า อันนี้เพิ่ง มันยังไม่เพิ่งนอนอ่อนเนาะเพิ่งขึ้นมานะครับ จะขุดนิดนึงนะครับ ส่วนขุด นี่ครับมันแทงเริ่มแทงขึ้นมาครับเพื่อน จริงตัวนี้มันยัง อ่อนมากอยู่นะครับแต่ผมก็จะไม่เอานะครับ เพราะเอาไว้ให้มัน หน่อใหญ่ขึ้นมากันนิดนึงนะครับนี่ครับ แทงขึ้นมาลึกเนี่ย ข้างล่างมันจะชุ่มชื้นนะครับ เพราะเรานี่ปกไว้นะคุมไว้นะครับ มันก็แตกมาจากหน่อต้นนี้แหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงแค่นี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดข่านะครับเพื่อนเนาะ เพื่อนๆก็ ไปลองทำได้นะปลูกข่าไว้ที่บ้านนะครับก็ดูแลแบบนี้ง่ายๆครับ ใส่ปุ๋ยรดน้ำแล้วก็พยายามตัดแต่งต้นข่าที่มันแก่ๆนะครับ ออกนะครับ ตัดทิ้งนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับเพื่อให้มันแตกหน่ออ่อนใหม่ขึ้นมาใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับเพื่อนๆขออนุญาต ขุดข่านะครับไปใส่ต้มไก่ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเห็นมีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ไปติดตามชมครับ ไว้เจอในคลิปต่อไปนะครับมีสาระดีๆมาแบ่งปันนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับเพื่อนๆครับขอบคุณครับ